สวัสดีครับคุณผู้ชมผมโอจากช่อง Living of Things วันนี้จะมาชวนคุยเกี่ยวกับเรื่องของปัญหารอยร้าว แต่วันนี้จะไม่ได้บอกเรื่องของวิธีการในการซ่อมแซมและการใช้สินค้านะครับ แต่จะมาคุยกันในมุมมองของการซ่อมแซมว่าทำไมปัญหาต่างๆ เหล่านี้ เราซ่อมแซมไปแล้ว แล้วปัญหามันไม่จบ มันกลับมาเป็นซ้ำจุดไหนที่เคยมีน้ำซึมบริเวณขอบประตูหน้าต่าง ซ่อมแซมไปแล้ว พอหน้าฝนครั้งใหม่มา มันรั่วอีกแล้วมันซึมอีกแล้ว แล้วมันส่งผลเสียต่อผนังบ้านของเรานะวอลเปเปอร์ก็พังสีก็โป่ง พื้นก็อาจจะมีความเสียหายเพิ่มเติมจากน้ำที่ซึมเข้ามา ปัญหาเหล่านี้นะครับ มันเป็นเพราะเราทำผิดพลาดตรงไหน เดี๋ยววันนี้จะเล่าให้ฟัง ในเบื้องต้นนะครับคุณผู้ชมต้องทำความเข้าใจก่อนว่าตัวอาคารต่างๆเนี่ยมันมีการเคลื่อนตัวอยู่ตลอดเวลา การเคลื่อนตัวเนี้ยมันก็ส่งผลให้เกิด รอยร้าวขนาดเล็กๆ รอยแยกระหว่างตัววงกบกับประตู บางครั้งการทรุดตัวหรือว่าการเคลื่อนตัวเนี่ยมันมีเยอะ อย่างเช่นเราต่อเติมบ้านไป โครงสร้างหลักกับโครงสร้างที่เราต่อเติม เราใช้เข็มที่มีความยาวไม่เท่ากันรับน้ำหนักไม่เหมือนกัน มันก็ทำให้โครงสร้างนั้นแยกตัวออกจากกันมีการทรุดตัวของดินบ้างอะไรบ้าง แบบที่สองก็คือเรื่องของการทำงานคุณผู้ชม เรื่องของการที่ช่างทำงานอาจจะผิดขั้นตอน ใช้วิธีการทำงานที่ส่งผลเสียทำให้โครงสร้างมีรอยแตกร้าว หรือช่างอาจจะใช้ในส่วนของวัสดุในการปิดในการอุดยาแนว ภายนอกบ้านภายในบ้านแตกต่างกัน หรือว่าใช้วัสดุที่ไม่มีคุณภาพ เมื่อตัววัสดุไปโดนลมโดนฝน โดนความชื้นต่างๆเนี่ยมันก็ทำให้วัสดุมีความเสื่อมสภาพตามกาลเวลา ก็ทำให้มีการหลุดล่อน เวลาที่มีความชื้นเข้ามา มันก็สามารถที่จะเข้ามาภายในบ้านของเราได้ก็สร้างความเสียหาย สอง เรื่องของชื่อเรียกต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องของวัสดุในการอุดรอยร้าว ไม่ว่าจะเป็นซิลิโคนอะคริลิก พี ยู เดฟ สิ่งที่ช่างเข้าใจ สิ่งที่ช่างคุยกับเราเนี่ย บางครั้งช่างก็เข้าใจเรื่องของผลิตภัณฑ์แบบหนึ่ง เจ้าของบ้าน หรือว่าตัวเราก็เข้าใจเรื่องของผลิตภัณฑ์คนละแบบกัน ณ ตอนนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าช่างเองเนี่ยจะมีความรู้มากกว่าเจ้าของบ้านนะครับ ต้องบอกว่าเราเองเราก็ศึกษาหาข้อมูลนะครับ แล้วก็ดูว่าส่วนประกอบของผลิตภัณฑ์มีการปรับปรุงเพิ่มเติมตัวไหนเหมาะสำหรับบ้านเรา บางครั้งเราเองนี่แหละครับที่จะต้องตัดสินใจซื้อเรื่องของวัสดุ นำไปให้ช่างเขาใช้ให้อย่างถูกต้องถูกวิธี สาม เลยคือเรื่องของเคล็ดลับในการใช้งาน เคล็ดลับในการใช้งานผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าปัญหามันเกิดจากอะไร แล้วคนที่มาดูเนี่ยเขาเข้าใจเรื่องของปัญหานั้นมากน้อยแค่ไหน รอยแตกร้าวต่างๆนะคุณผู้ชมผมแบ่งเป็นแค่สองส่วนง่ายๆนะหนึ่งคือรอยแตกร้าวที่เขาเรียกว่ามันหยุดไปแล้วอ่ะมันไม่แตกเพิ่มเติมแล้ว เราจะสังเกตว่าเอ๊ะตรงระเบียงบ้านเราตรงพื้น หรือแม้แต่ดาดฟ้ามันมีรอยกระเทาะแต่มันไม่แตกเพิ่มอ่ะเราเห็นร้อยวันพันปีมันก็แตกเท่าเดิม อันที่สอง จุดที่มีการแตกร้าวแล้วมันขยายเพิ่ม วันนี้มีช่องเล็กว่างเล็กๆ อีกเดือนนึงมาดูอ่าเฮ้ยช่องว่างมันขยายใหญ่ขึ้น เราก็ต้องเลือกตัววัสดุที่มันล้อตามตัวช่องว่างหรือความเสียหาย เรื่องของวัสดุที่มีความยืดหยุ่นตัวในท้องตลาดเนี่ยเราก็จะได้ยินหลากหลายตัวเลย แต่วันนี้ผมจะมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังเนี่ยสามตัวหลักๆ ซึ่งเป็นที่นิยมในการใช้งาน ตัวที่หนึ่งเลยก็คือตัวซิลิโคน ซีลแลนท์ ตัวที่สองก็คือตัวอะคริลิก ซีลแลนท์ ตัวที่สามก็คือ ตัว พี ยู หรือว่า Polyurethane Sealant ทั้ง สาม ตัวนี้นะครับเป็นที่นิยมมากในบ้านเรานะ คราวนี้ทั้ง สาม ตัวนี้มันมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันอย่างไรแล้วอะไรที่เหมาะสมสำหรับการใช้งานแบบไหน เดี๋ยววันนี้จะเล่าให้ฟัง ตัวที่หนึ่ง ซิลิโคนซีแลนต์ ซิลิโคนซีแลนต์เนี่ยโดยตัวเขาเองเนี่ยเขามีคุณสมบัติที่เหมาะสม สำหรับการที่ใช้ยึดติดกับวัสดุที่เป็นวัสดุผิวเรียบมัน อย่างเช่นในส่วนของกระจกกรอบอลูมิเนียม สุขภัณฑ์ที่เป็นเซรามิก ตัวเขาเองเนี่ยจะมีความยืดหยุ่นตัวสูง ทนในส่วนของแสงแดด ทนในส่วนของน้ำได้ดี แต่ข้อด้อยของตัวผลิตภัณฑ์ที่เป็นซิลิโคนคือ เขาไม่สามารถที่จะทาสีทับได้สำหรับตัวซิลิโคนเองเนี่ยในท้องตลาดเขาก็จะแบ่งเป็นสองชนิด คือชนิดที่เป็นซิลิโคนอเนกประสงค์ทั่วๆไป กับซิลิโคนชนิดแบบกรด ซิลิโคนที่เป็นแบบชนิดกรดเนี่ยเราจะสัมผัสได้ถึงกลิ่นที่มีความฉุนนะฮะเหมือนกลิ่นของน้ำส้มสายชู ตัวนี้เนี่ยเขาช่วยอะไรที่ใส่ที่เป็นกรดเนี่ยเขาช่วยทำให้ไปเพิ่มรูพรุนของตัวพื้นผิวต่างๆ ทำให้วัสดุเนี่ยมันมีรูพรุนขนาดเล็ก ทำให้มีการยึดเกาะของตัวเนื้อซิลิโคนเนี่ยดีมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเป็นซิลิโคนชนิดกรด จึงเหมาะสมสำหรับการใช้ในการประกอบในส่วนของกระจก กรอบเฟรมอลูมิเนียมต่างๆ สอง อะคริลิกซีแลนต์ ตัวอะคริลิกซีแลนต์นะคุณผู้ชมตัวนี้เนี่ยเขาก็จะเหมาะสมสำหรับการเชื่อมต่อหรือว่าการอุดรอยต่อรอยร้าวต่างๆ ที่เป็นรูพรุน เช่นตัวผนังที่เราก่อด้วยอิฐ ผนังที่เป็นผนังคอนกรีต ผนังปูนฉาบ หรือแม้แต่บริเวณที่เป็นช่องว่างที่เป็นขอบวงกบประตูหน้าต่าง เนื่องจากว่าตัวอะคริลิกเนี่ยเขามีความยืดหยุ่นตัวสูง จึงเหมาะสมสำหรับการอุดช่องว่างที่มีความกว้าง ซึ่งคุณสมบัติของเขาเนี่ยถ้าเป็นพื้นฐานเนี่ยเขาจะไม่ทนความชื้น ไม่ได้ทนแดด เนื่องจากตัววัสดุที่ใช้เนี่ยมันเป็นตัวอะคริลิก ดังนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยผมจึงแนะนำให้คุณผู้ชมเนี่ย ถ้าเป็นตัวพื้นฐานนะให้ใช้เฉพาะภายในอาคาร ใช้ในส่วนของการยาแนวเรื่องของกรอบวงกบประตูหน้าต่างภายในบ้านภายในอาคารเนี่ยใช้ได้ดี ที่สำคัญตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะทาสีทับได้เลย อันนี้ก็จะเป็นข้อดีของตระกูลของอะคริลิกซีแลนต์แต่ถ้าเกิดว่าใครไปเจอตัวอะคริลิกที่ดูคุณสมบัติแล้ว เอ๊ะเขาผสมสารเพิ่มเติมเข้าไปช่วยให้ทนความชื้น ช่วยให้ทนเรื่องของ ยู วี แล้วก็ มีสารป้องกันเชื้อราต่างๆ พวกนี้เนี่ยเสริมเข้าไป เราก็สามารถเลือกได้ตามคุณสมบัติที่เราต้องการนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะ เพราะว่าในท้องตลาดตอนนี้เนี่ยมันมีการปรับปรุงในเรื่องของคุณสมบัติของตัวสินค้าเนี่ยที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น ตัวที่สาม คือตัว พี ยู หรือว่า Polyurethane Sealant เขาก็จะเป็น วัสดุในการอุดรอยแตกร้าวที่เรียกได้ว่ามีความยืดหยุ่นสูงที่สุด ซึ่งจะเหมาะสำหรับการอุดรอยแตกร้าวที่มีขนาดใหญ่นะ อย่างเช่นรอยต่อระหว่างตัวผนังต่างๆที่มีการแตกร้าวและยืดออก รอยต่อระหว่างตัวคอนกรีต รวมถึงบริเวณขอบวงกบประตูหน้าต่าง ตัวนี้นะครับที่สำคัญคือเขาเนี่ยทนเรื่องของความชื้น ทนเรื่องของ ยู วี ได้ดีมากๆเลย เพราะฉะนั้นผมจะแนะนำให้คุณผู้ชมใช้ในกรณีที่เป็นการอุดด้านนอกอาคารเนี่ยซะส่วนใหญ่ ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยเขาใช้ได้ทั้งตัวภายนอกอาคารแล้วก็ภายในอาคาร ที่สำคัญตัวนี้เนี่ยก็สามารถที่จะทาสีทับได้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวที่ทาสีทับไม่ได้เลยก็คือ หนึ่งเลยคือตัวซิลิโคน ตัวที่สามารถทาสีทับได้คืออะคริลิกและตัว พี ยู หรือ โพลียูรีเทน ตัวไหนเหมาะสำหรับการใช้งานภายนอกก็ต้องบอกว่าเป็น พี ยู นะครับ หรือว่า โพลียูรีเทน ตัวนี้เนี่ยมีความยืดหยุ่นสูง สามารถที่จะทนแดด ทนความชื้นได้ดี ตัวที่เหมาะสำหรับการปิดรอยแตกร้าวภายในอาคารได้ดี ก็แนะนำให้เลือกเป็นตัวอะคริลิกซีแลนท์ตัวนี้ก็มีความยืดหยุ่นสูงนะครับ แต่ก็ยังมีความยืดหยุ่นน้อยกว่าตัว พี ยู แต่สามารถที่จะใช้งานได้ดีเช่นเดียวกัน แต่เหมาะสำหรับพื้นที่ภายในอาคาร ตัวที่ใช้ในการซีลเรื่องของสุขภัณฑ์ต่างๆ ขอบตัวโถสุขภัณฑ์ ขอบอ่างล้างหน้า ตัวให้ดีที่สุดก็คือตัวซิลิโคน เพราะตัวเขาเนี่ยมันทนเรื่องของความชื้นนะครับ แล้วก็ทนน้ำอยู่ในพื้นที่ที่มีการเปียกชื้น ก็เลือกตัวนี้เพียงแต่ว่าเขาทาสีทับไม่ได้แค่นั้นเอง เมื่อคุณผู้ชมเข้าใจแล้วนะครับว่าผลิตภัณฑ์ทั้งสามตัวนี้เนี่ยมีการใช้งานที่แตกต่างกัน แล้วก็มีคุณสมบัติเฉพาะตัวที่แตกต่างกันเนี่ย ในครั้งต่อไปที่เราเลือกใช้นะครับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น เราก็สามารถที่จะเลือกผลิตภัณฑ์ได้ถูกต้อง อันนี้ก็สามารถที่จะคุยกับพี่ๆช่างที่เข้ามาทำการซ่อมแซมให้เราด้วยนะว่า ถ้าช่างใช้ผิดประเภทหรือว่าดูแล้วเอ๊ะช่างครับ ตัวนี้มันควรจะเป็นพื้นที่ที่ต้องใช้ตัว พี ยู เนื่องจากเขาทนความชื้น ทน ยู วี ได้ดี เป็นภายนอกอาคาร แนะนำให้เขาใช้ตัวนั้นดีกว่า อันนี้เนี่ยก็สามารถที่จะใช้เป็นข้อสังเกตในการซ่อมแซมหรือว่าปรับปรุงในส่วนของอาคารครั้งต่อไปได้ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมนะครับในการที่จะเลือกผลิตภัณฑ์ให้เหมาะสมกับสาเหตุและก็ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับรอยร้าวแล้วก็การอุดช่องว่างต่างๆภายในบ้านของเรานะแบบอเนกประสงค์เลย ก็สามารถที่จะเลือกใช้งานได้ตามความต้องการ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมโอจากช่อง Living of Things ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ